สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันที่ 17 ตุลาคม 2559 นะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นตัว ARROW นะครับตัวบริษัท ARROW นะครับก็ดำเนินธุรกิจผลิตและก็จำหน่ายท่อร้อยสายไฟนะครับท่อน้ำประปาท่อสำหรับการก่อสร้างนะฮะและข้อต่อต่างๆนะครับโดยอยู่ภายใต้เครื่องหมายการค้า ARROW กับ Union นะครับโดยมีส่วนแบ่งตลาดของธุรกิจหลักนะฮะอย่างการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายท่อร้อยสายไฟฟ้านะครับถึง 60% ในปัจจุบันนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีการเพิ่มการผลิตท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดินนะครับเพื่อตอบรับนโยบายของภาครัฐนะครับในโครงการนำสายไฟฟ้าลงดินนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยผู้ผลิตที่ได้มาตรฐานมีแค่เพียง 2-3 รายนะฮะอีกทั้งบริษัทยังมีบริษัทย่อยนะฮะที่ชื่อ เมคาเอสนะฮะประกอบธุรกิจให้บริการออกแบบแล้วก็ติดตั้งระบบต่างๆด้วยนะครับ โดย เรามองผลการดำเนินงานเนี่ยยังเติบโตแข็งแกร่งนะฮะจากแนวโน้มรายได้ของตัวธุรกิจ ท่อแล้วก็งานรับเหมา ระบบนะครับโดยส่วนแบ่งตลาดกว่า 60% นะครับจากท่อร้อยสาย ที่มีมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับนะฮะแล้วก็มีรายได้ที่ได้เปรียบด้าน Economy of Scale นะฮะก็ส่งผลให้ตัวธุรกิจหลักนะครับสามารถสร้างยอดขายได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับอีกทั้งยังมีการพัฒนาแล้วก็พร้อมผลิตท่อร้อยสายใต้ดินนะครับที่เตรียมรับงานภาครัฐในโครงการนำท่อร้อยสายไฟฟ้าลงดินนะฮะมูลค่ากว่า 140,000 ล้านบาทนะฮะของ การไฟฟ้านครหลวงนะครับซึ่งคาดว่าจะเริ่มมีการดำเนินการอย่างจริงจังนะครับในปี 60-61 นะฮะพร้อมดันรายได้บริษัทลูกอย่างเมคาเอสในการเข้ารับงานออกแบบแล้วก็ติดตั้งงานระบบต่างๆนะฮะก็จะส่งผลให้ บริษัท ทางฝ่ายเนี่ยคาดการรายได้และตัวกำไรในปี 59 ถึง 61 นะครับเติบโตอยู่ที่ 17.2 แล้วก็ 17.1% นะครับต่อปีนะครับ ทางฝ่ายมอง ARROW นะครับมีผลการดำเนินงานของธุรกิจหลักนะฮะอย่างการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายท่อร้อยสายนะครับแล้วก็ ท่อแบบต่างๆนะฮะที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะโดยครองส่วนแบ่งตลาดถึง 60% และยังได้เปรียบนะฮะคู่แข่งในด้านคุณภาพแล้วก็ราคาอีกทั้งยังมีท่อร้อยสาย ไฟฟ้าลงดินนะฮะแล้วก็รายได้จากการให้บริการของตัวบริษัทย่อยนะฮะ เป็นที่เข้าเป็นตัวเข้ามาช่วยผลักดันการเติบโตในอนาคตนะครับทางฝ่ายประเมินราคาพื้นฐานของปี 60 ของตัว ARROW อยู่ที่ 16.10 บาทนะครับอิงบน PE ที่ 12.20 เท่านะครับโดยใช้วิธีคิดจากค่าเฉลี่ย PE ย้อนหลังนะฮะ 4 ปีนะครับยังคงคำแนะนำซื้อตัว ARROW นะครับ ตัว KBANK นะครับก็เป็นเรื่องประกาศผลประกอบการนะครับ KBANK ก็ประกาศกำไรในไตรมาส 3นะออกมาอยู่ที่ 10.9 พันล้านบาทก็ถือว่าดีกว่าคาดนะครับเนื่องจากรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยออกมาดีกว่าคาดนะครับกำไรไตรมาสนี้นะครับเพิ่มขึ้น 7.3% year on year นะฮะเนื่องจากค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยลดลง นะครับรายได้ค่าธรรมเนียมแล้วก็รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะฮะนอกจากนี้เองการตั้งสำรองก็ยังลดต่ำลงด้วยนะครับในขณะที่ค่าใช้จ่ายปรับเพิ่มขึ้นไม่มากนะครับและเมื่อเทียบกับไตรมาส 2นะครับกำไรก็เพิ่มขึ้นนะครับ 15.2% Q on Q เนื่องจากรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับโดยเฉพาะรายได้จากอัตราแลกเปลี่ยนที่เพิ่มขึ้นสูงมากนะครับสินเชื่อของ KBANK นะครับในไตรมาส 3 เติบโตอยู่แค่เพียง 0.2% เทียบ Q on Q นะครับและก็ทำให้สินเชื่อเติบโตจากสิ้นปี 58 นะครับอยู่ที่ 3.8% year to date นะครับโดยสินเชื่อที่เติบโตชะลอลงนะฮะเนื่องจากในเดือนกรกฎาคมนะครับมีการชำระคืนสินเชื่อจำนวนมากเข้ามานะครับทางด้าน NPL นะครับในไตรมาสนี้เพิ่มสูงขึ้น 8.2 พันล้านบาทนะครับเป็นไตรมาสที่ NPL เพิ่มขึ้นมากที่สุดในปีนี้นะฮะก็ทำให้ KBANK มี NPL ทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ 65 พันล้านบาทแล้วก็คิดเป็นสัดส่วน NPL ต่อสินเชื่อรวมเนี่ยอยู่ที่ 3.4% นะครับอย่างไรก็ตามนะครับการตั้งสำรองไว้จำนวนมากตั้งแต่ในครึ่งปีแรกนะครับก็ทำให้ไตรมาสนี้เนี่ย KBANK มีการตั้งสำรองลดต่ำลงนะครับแต่ NPL ที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้สัดส่วนสำรองต่อ NPL ของ KBANK นะครับลดลงเหลือ 127% จาก 136% นะครับในไตรมาสก่อนหน้าทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรนะครับปี 59 ถึง 60 ไว้เหมือนเดิมนะครับโดยในปี 59 คาดว่าจะมีกำไรอยู่ที่ 41.3 พันล้านบาทหรือเติบโต 4.5% year on year แล้วก็คาดปันผลจะอยู่ที่ 4 บาทนะครับโดยกำไร 9 เดือนแรกเนี่ยคิดเป็น 72% นะครับของประมาณการทั้งปีแต่ก็คาดว่าการตั้งสำรองที่ จะลดลงได้อีกในไตรมาส 4 นะฮะน่าจะทำให้ผลประกอบการในไตรมาสสุดท้ายเพิ่มสูงขึ้นนะฮะตามที่คาดการไว้นะครับส่วนในปี 60 นะฮะคาดว่ากำไรจะอยู่ที่ 43.4 พันล้านบาทหรือเติบโต 5.2% นะครับแล้วก็คาดว่าเงินปันผลจะอยู่ที่ 4.25 บาทนะครับ KBANK ได้รายงานเป้าหมายทางการเงินปี 60 แล้วนะครับโดยตั้งเป้าจะปล่อยสินเชื่อเพิ่ม 4-6% นะครับ ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิจะอยู่ที่ 3.3 ถึง 3.5% รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น 4% แล้วก็คิดเป็น 40% ของรายได้ทั้งหมดนะครับ สัดส่วนต้นทุนต่อรายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 40% กลางๆนะครับแล้วก็จะรักษา NPL ให้อยู่ในระดับประมาณ 3.3 ถึง 4% ทางฝ่ายยังคงราคาพื้นฐานของตัว KBANK ไว้ที่ 195 บาทนะครับ โดยมองว่าปัจจัยเรื่อง NPL ซึ่งเคยเป็นความกังวลอาจจะกระทบกับผลประกอบการนะครับของ KBANK เนื่องจากสินเชื่อส่วนใหญ่ของ KBANK เป็นสินเชื่อ SME นะครับซึ่งมีความอ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจสูงจะเริ่มมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆทางฝ่ายจึงยังคงคำแนะนำทยอยซื้อนะครับในตัวของ KBANK นะครับ สำหรับตัว Market News นะครับ ข่าวบริษัทนะครับตัวแรกก็เป็น LHBANK นะครับก็ประกาศกำไรในไตรมาส 3 ออกมาอยู่ที่698 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 57.7% year on year นะครับเนื่องจากรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น มากนะครับแล้วก็ตั้งสำรองก็ลดลงนะครับแต่ลดลง 12.9% Q on Q นะฮะเนื่องจากรายได้ดอกเบี้ยแล้วก็กำไรจากเงินลงทุนเนี่ยลดต่ำลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับสินเชื่อในไตรมาส 3 เติบโตน้อยที่สุดในรอบปีเพียง 0.2% Q on Q นะฮะแล้วก็ทำให้สินเชื่อทั้งปีนะครับ สินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 58 นะครับ อยู่ที่ 6.15% นะครับ year to date อย่างไรก็ตามนะครับ LHBANK เนี่ยสามารถลดระดับ NPL ลงได้นะครับโดยปรับลดลงมาเหลือ 1.61% จาก 1.69% นะครับในไตรมาสก่อนแล้วก็ทำให้สัดส่วนสำรองต่อ NPL เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 125% จาก 114% นะครับ ปรับประมาณการกำไรปี 59 ขึ้นนะครับ 17.1% เป็น 2.7 พันล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น 62.2% เทียบ year on year นะฮะจากเดิมที่มองกำไรไว้ที่ 2.3 พันล้านบาทนะฮะยังคงราคาพื้นฐานอยู่ที่ 1.97 บาทนะครับและยังแนะนำซื้อในตัวของ LHBANK นะครับ ตัวปูนใหญ่นะครับก็คาดกำไรในไตรมาส 2เนี่ยจะอ่อนตัวลงทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year นะครับโดยทางฝ่ายคาดกำไรนะครับในไตรมาส 3 อยู่ที่ราว 12 พันล้านบาทนะครับอ่อนตัวลงนะครับโดยธุรกิจปิโตรเคมียังได้ไปได้ดีนะครับสเปรดยังปรับตัวสูงขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year นะครับแต่ธุรกิจปูนนะครับวัสดุก่อสร้างอ่อนลง Q on Q จากช่วง low season นะครับแต่ยังอ่อนตัวลง year on year เพราะ demand ในประเทศนะครับยังคงชะลอแล้วก็การส่งออกชะลอตัวด้วยนะครับเช่นเดียวกับธุรกิจกระดาษนะที่มีผลจาก low season นะครับลดลง Q on Q แต่ทรงตัว year on year นอกจากนี้เองนะครับในไตรมาสนี้ไม่ได้มีเงินปันผลรัฐจากเงินลงทุนเหมือนในไตรมาส 2นะครับกำไรไตรมาสนี้จึงอ่อนลง Q on Q ขณะที่คาดกำไรอ่อนลง year on year ด้วยเพราะธุรกิจปูนวัสดุก่อสร้างและกระดาษนะฮะยังอ่อนแรงอยู่นะครับทางฝ่ายคาดนะครับในไตรมาส 4 อาจจะอ่อนลงต่อเนื่องนะครับเพราะอุปสงค์ปูนแล้วก็กระดาษนะฮะอาจจะชะลอตัวตามปัจจัยในประเทศอีกทั้งยังมีค่าเสื่อมราคาเพิ่มขึ้นจากการเปิดโรงปูนใหม่ที่อินโดนีเซียนะฮะ ที่เพิ่งเริ่มผลิตในอัตราที่ต่ำนะฮะทำให้กำไรในครึ่งปีแรก ที่ดีมากเนี่ยยังช่วยให้กำไรทั้งปี 59 เนี่ยเติบโตได้ 12% นะครับทางฝ่ายยังมองโอกาสในการเติบโตในภูมิภาคในปีหน้ารวมทั้งการฟื้นตัวของตลาดในประเทศนะครับ ท่ามกลางธุรกิจปิโตรเคมีนะฮะที่อยู่ในขาขึ้นนะครับทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อตัวปูนใหญ่นะครับหรือ SCC นะครับโดยให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่590 บาทนะครับก็จบนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับวันนี้นะครับ